หลวงพ่อครับมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านนะครับ เขาถามว่าหมาเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ว่าคือถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้แบบว่าคือไม่ได้จับใส่กรงไม่ได้อะไรเนี่ยคือถ้าเลี้ยงไว้เหมือนกับไม่ทรมาน
รวมแมวด้วย
หมาแมว
หมาแมว
แต่หลวงพ่อบอกว่าคือถ้าเกิดพวกปลาพวกอะไรจริงๆแล้วเราก็ต้องทำพวกบ่อให้เขาอยู่
อันนี้พูดตามหลักธรรมะก่อนนะ
ครับ
คือเดี๋ยวท่านที่ ไปเรียนศาสตร์ฮวงจุ้ย
ฟังไม่ถูกใจ
ก็จะขัดเคืองได้เวลาพูดก็พูดในมุมของธรรมะ
ครับ
ส่วนท่านจะเลี้ยงไม่เลี้ยงเป็นสิทธิของท่าน
อืม อืมครับ
คือ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องการจะไปตำหนิหรือโจมตีแต่เวลาพูดธรรมะก็พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า
ครับ อืม
สิทธิหรือเสรีภาพเนี่ยของสรรพสัตว์เนี่ย สรรพสัตว์ย่อมมีสิทธิเสรีภาพ
อื
เหมือนกันทั่วโลกอย่างนี้ฮะอันนั้น
ม
ปลาจริงๆมันควรอยู่ในน้ำ
ครับ
นกมันควรอยู่ในป่า
ครับ
นี่พอเราจับมาขัง
อืม
ก็ทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพ
จึงมีคนถามว่า ถ้าเขาเลี้ยงหมาหลวงพ่อแต่ว่าไม่ได้เลี้ยงแบบว่าคือแต่อยู่ในบ้านอย่างเดียวนะคือเลี้ยงทำเป็นอุตสาหกรรมเลยคือเลี้ยงหมาไว้ขายแต่เลี้ยงดูแลดีนะแต่ว่าเอาไว้ขายเนี่ยถามจริงว่าบาปไหม
ถ้านับกลุ่มนะกลุ่มอาชีพ
ครับ ครับ
ก็เป็นสัมมาอาชีวะ
อืม
ก็สัมมาอาชีวะก็คือแล้วก็ถ้าพูดกันตรงๆนะ
ครับ
ก็คงไม่มีตลาดชำแหละเนื้อหมาขายเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนสัตว์ชนิดอื่นนะอย่างคนเลี้ยงปลาเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ปลาก็ต้องไปถูกฆ่าแน่ๆอย่างเงี้ย
อืม
ทีนี้อย่างเลี้ยงสุนัขเนี่ยก็ แล้วคนที่มีตังค์ซื้อสุนัขไปเลี้ยงเนี่ย
ครับ
มีฐานะนะ
สุนัขแพงด้วยหลวงพ่อตอนเนี้ยั่
น นนะเพราะนั้นถ้าในกลุ่มก็คือเป็นสัมมาอาชีวะ
อื
เป็นอาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรม
ม คือสรุปก็คือว่าไม่บาป
ไม่บาป
อ้าวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อกี้หลวงพ่อบอกเลี้ยงปลาผมไม่ได้เลี้ยงปลาที่จะไปขายเพื่อจะให้เขาไปแล่เนื้อเลี้ยงปลาคาร์ฟเพื่อจะไปขายอย่างเงี้ย
มันต้องไปถูกจำกัดสิทธิ์อยู่ดี
อืม
ก็คืออาจจะบ่อจะกว้างนะกว้างประมาณสัก10 เมตรแต่ก็นั่นก็คือยังถูกกักขังอยู่ดี
ครับ คือต้องดูว่าธรรมชาติของปลาถ้าเกิดสมมุติว่าบ่อมันไม่ได้เป็นบ่อมันเป็นบ่อน้ำใหญ่ๆเขาก็ไปของเขาได้เรื่อย
อันนี้พูดในมุมธรรมะมันจะเป็นอย่างนั้น
ๆอืม
งั้นขอท่านผู้ฟังฟังแล้วก็อย่าไปเคืองกัน
ครับ
บางบ้านก็เลี้ยงดีนะดูแลดีแล้วก็เสริมส่งฐานะอะไรเงี้ยก็บางทีบางบ้านมีหมอด้วยนะมีหมอมาตรวจอาการ
ครับ อืม ครับ ฮะ อ่า
เคยโยมรู้จักท่านหนึ่งปลาคาร์ฟตาย
ฮะ ครับ
ก็จัดงานให้ นิมนต์พระไปบังสกุลให้อะไรอะไรให้ก็
<laughs> จริงเหรอหลวงพ่อ
พระก็ไปทำให้ก็คือโยมทำแล้วสบายใจก็ถวายสังฆทานถวายอะไรเนี่ยก็คือโยมก็มีจิตใจเมตตานะ
เอ้า อ่า อืม
แต่ว่า มันจะมีศัพท์หนึ่งนะ
ครับ
พูดวินัยขัดใจพระ
อ่า
พูดธรรมะขัดใจโยม
โอ
ก็คือ้เวลาพูดเรื่องวินัยวินัยก็จะอาจจะขัดใจพระเงี้ย
ซึ่งจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกฎของศาสนาอะไรใช่ไหมมันเป็นเรื่องแค่เรื่องของ common sense ถูกต้องไหมหลวงพ่อ
กล่าวอย่างนั้นก็ถูกต้อง
ครับ
แต่นี้ในฐานะที่สังคมไทยเป็นสังคมพุทธ
อืม
เราก็จะยึดหลักเมตตาเมตตามานำหน้ากรุณา
ครับ อืม
มานำหน้ามุทิตามานำหน้าอุเบกขาอย่างเงี้ย
ครับ ฮะถ้าสมมุติว่าวันนี้ใครที่ถามว่าถ้าเลี้ยงหมาไว้แน่นอนคือท่านบอกเลยท่านเลี้ยงไว้ขาย ก็ยังถือว่าเป็นสัมมาอาชีวะ
เป็นสัมมาชีวะเพราะว่าคนที่ซื้อไปก็ซื้อไปเลี้ยงแล้วก็เลี้ยงดูอย่างดี
และ อ่า อืม และที่สำคัญก็คือไม่บาปไม่ผิดศีลธรรมด้วย
ไม่ผิดศีลธรรม
ขอให้สบายใจได้
ให้สบายใจได้แต่ว่าถ้ามีตัวสวยๆก็เอามาฝากวัด
สาธุ
อย่าเอามาที่พวกตัวผอมๆพวกตัวเป็นขี้เรื้อน
โอ้ยเจ
เอาตัวสวยๆมาด้วย
หลวงพ่องั้นเดี๋ยวคำถามสุดท้ายคือคนที่เอาหมามาปล่อยวัดอย่างเงี้ย ถามตรงๆเลยนะ บาปไม่บาป
อันนี้ตอบเลยบาปหนึ่งไปทำความเดือดร้อนให้พระ
อืม
แล้วไอ้หมาที่มาก็หมาเป็นหมาพูดตรงๆนะอย่าโกรธกันนะหมาไม่มีสกุล คือผอมๆแล้วก็เป็นขี้เรื้อน
เออ
คือตัวไม่ปรารถนาแล้วฮะ
ครับ
แต่ถ้าลูกหมาสวยๆเนี่ยอันนี้ก็คงไม่บาปเพราะว่าพระท่านจะเลี้ยงต่อไปอีกได้
อื
แต่แม้เป็นขี้เรื้อนพระก็ไม่ได้ทอดทิ้งนะ
ม ครับ
ทุกตัวที่มานะพระดูแลอย่างดีก็แต่โยมผู้มาปล่อยนะเอาเขามาทิ้งอ่ะ
โอ้ ครับ
บาปแน่นอนนะ
นอกจากว่าคือเราตั้งใจเอาหมาดีๆมาถวายพระอย่างเงี้ยคือน่าจะได้บุญใช่ไหม
พระท่านก็จะเลี้ยงดูต่อไปทั้งขี้เรื้อนท่านก็เลี้ยง
อืม ครับ
ทุกอย่างท่านก็เลี้ยงแต่ว่า
อืม
ให้มาให้โดยความเต็มใจมาเปิดเผยหน่อยสิไม่ใช่ใส่ลังมาวางไว้แล้วก็ไปหาเจ้าของไม่ได้เลยอย่างนี้อันนี้เหมือนเอาไปทิ้ง
เออ อืม อืม
แล้วก็ผลก็คือเราจะถูกทิ้งด้วยนะในภพในชาติก็จะมีคนมาทิ้งเราอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
จู่ๆทำงานไปดีๆโรงงานปิดโครม
อืม ครับ
ทิ้งเลย
อ๋อ
เคว้งคว้างเลยอย่างเนี้ยก็เป็นผลนะ
เก็ตเลยหลวงพ่อ
เยินพร
ขอบคุณครับ